ครับผมนายพนวัฒน์เซนซึมครับสมาชิกอบตหมู่7ครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนอยู่ที่ตำบลเขาพระตรงนี้ครับ
นะครับนี่ชัดเจนนะครับที่อาจารย์บอกนะครับว่า3 ปีครึ่งเนี่ยของเราจะออกดอก นะความแข็งแรงเจริญเติบโตและแข็งแรงด้วย สวยนะครับ
ออกไปว่าที่3 ปีครึ่งก็ตอนนี้มีลูกดังที่เห็นนะครับเพราะว่า
ทรงสวย
ทรงก็สวย
ทุเรียนสาวนะ
แต่เป็นทุเรียน3 ปีครึ่งทุเรียนมันอ่อนแต่ว่าถือว่าออกผลมาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะรูปทรงก็สวยดี ปีนี้ ประมาณ2 เดือนครับทั้งใส่ที่โคนกับฉีดที่ลำต้นครับใช้ปุ๋ยน้ำครับถือว่าได้ผลเกินคาดครับเพราะว่าแต่ก่อนทุเรียนก็เป็นพวกแมลงเป็นหนอนที่ต้นก็ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วครับและทุเรียนปีนี้ก็ออกดอกเยอะด้วยครับก็ใช้ปุ๋ยตรงนี้
โอ้แข็งนะครับแข็ง ถ้าแข็งเนี่ยหนอนมันเจาะไม่เข้า นะครับแล้วก็นี่ก็เริ่มเป็น ดอกเป็นหางแย้
ครับ เรื่องดอกทุเรียนครับออกมาช่วงนี้ถือว่าโอเคครับเพราะว่าเป็นดอกที่แข็งแรงครับเป็นที่สมบูรณ์ขึ้นเยอะกว่าปีที่แล้วถือว่าดอกจะแข็งครับ จะเป็นภูมิต้านทานดีตรงนี้ถือว่าโอเคครับเราใช้ปุ๋ยตัวนี้ถือว่าให้ความสำคัญกับดอกทุเรียนมาก เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยให้ขั้วดอกทุเรียนอุดมสมบูรณ์
กันหนอนด้วยนะครับหนอนเจาะไม่เข้าวันนี้
ครับเพื่อป้องกันแมลงต่างๆ
โอ้โหนี่ออกเยอะมากเลยครับต้นนี้30 ปีนะครับ ก็น่าจะสัก เป็นหลักร้อยลูกครับ100 ถึง 200นี่
หมดเลย
โอ้ทุกคนมีความสุขมากเลยนะครับ ทุกกิ่งนะครับทุกกิ่ง เต็มหมดเลยนะครับเพราะนั้นทุเรียนโตแล้วก็ดอกแข็งนะครับที่อาจารย์บอกอะ ดอกแข็งก็จะป้องกันเรื่อง หนอนด้วย
สวัสดีครับคือวันนี้วันที่5 เดือนมิถุนาครับปุ๋ยเอสคลาส ที่หว่านไปก่อนวันก่อนก่อนจะทุเรียนจะออกผลก็ได้ผลดีดูทุเรียนก็ ดูลูกก็ใหญ่ และสวยงามรูปทรงอะไรก็สวยงามตอนนี้ถือว่าแต่ผมมาใช้หลังไปนิดหนึ่งเพราะว่ามาใช้ช่วงใกล้จะเดือนมีนาแล้ว ที่ใช้ไปก่อนช่วงเดือนธันวาก็ ให้ผลประสบความสำเร็จเยอะ มีผลเยอะและลูกก็สวยงามมากครับต้นนี้ก็ มีประมาณ 40-50 ลูกดูรูปทรงมาแล้วก็สวยมากครับตอนนี้ได้โยงมาแล้ว
โอ้โห
แต่ไม่นานเกินรอคงจะได้กินรสชาติว่าอร่อยแค่ไหนจะของใช้ปุ๋ยเอสคลาส
แล้วที่นั่นเป็นอะไรนี่เปลือกบางไหม
ไปแล้วตรงนี้ เปลือกบางเปลือกบางมาก
แล้วเนื้อ
เนื้อก็
เหลือง
เยอะเหลือง
โอ้
ปีนี้ก็ฝนตกเยอะด้วยเราก็คาด การไม่ได้เพราะว่า
ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
บางส่วนนี่ร่วงหมดเลย
แบบนี้ถือว่ามีเยอะนะประมาณสัก 2,000 ลูกได้